ท่านอับราฮัมฮิกนะบอกว่า วอเท็กซ์ ก็คือเป็นสถานที่กักเก็บสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวง เช่นความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง รวมทั้งกักเก็บความปรารถนาของคุณทั้งหมดทั้งมวล แค่คุณรู้สึกมีความสุข หรือว่าชื่นชมยินดีเนี่ย คือการเข้าสู่ วอเท็กซ์ แล้วง่ายไหม ง่ายมากเลยนะสัจธรรมอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่เรียบง่าย มันจะไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก แต่ว่าเอาทุกคนเอามาปฏิบัติได้เปล่า ชุดความปรารถนาของคุณที่มันคาอยู่บน วอเท็กซ์ เนี่ย รอวันที่จะมาเกิดขึ้นจริงในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันนึกแล้วแล้วฉันอยากที่จะให้มันเกิดจริงๆในโลกความเป็นจริงทำยังไง ก็คือชิลๆปิติสุขอยู่ใน ไวเบรชั่น ที่ดี ท่านอับราฮัมที่บอกว่าในชีวิตประจำวันของคุณอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ใน วอเท็กซ์ ได้ตลอดเวลาหรอก ไม่ได้ผิดด้วยนะ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องเจอสิ่งที่เราไม่ชอบ พูดง่ายๆคือเอา resistance พลังงานลบอ่ะ ความต้านทานออกไปแค่นั้น อันเนี้ยก็คือเสร็จแล้ว แล้วคุณก็แค่รู้สึกดีใหม่ พอรู้สึกดีใหม่คุณก็คือเข้า วอเท็กซ์ อีกทีละ